ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามานำมานำเสนอเกี่ยวกับ พลังงานทางเลือกนะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะมีพลังงานทางเลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นพลังงานน้ำ พลังงานแสงอาทิตย์ หรือพลังงานลมนั่นเองค่ะ กลุ่มเรานะคะได้เลือกพลังงานทางเลือกเกี่ยวกับพลังงานลมค่ะ โดยพลังงานลมทั่วๆไปที่เราเห็นก็คือมีการเก็บพลังงานในรูปแบบของเอ่อเราใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่ากังหันลมนั่นเองค่ะ ซึ่งเราได้เลือกกังหันลม ลำตะคองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักเกี่ยวกับกังหันลมลำตะคองนะคะ เรามารู้จักว่าพลังงานลมคืออะไรก่อนนะคะ พลังงานลมก็คือพลังงานทำตามธรรมชาติที่เกิดจากความแตกต่างของอุณหภูมิ ความกดดันของบรรยากาศ และแรงจากการหมุนของโลกค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดความเร็วลมแล้วก็กำลังลมนั่นเองนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ กังหันลมที่เราเห็นโดยโดยทั่วๆไปนะคะเรามันจะมีอยู่ สองชนิดด้วยกันค่ะ คือชนิดแรกนะคะ เป็นกังหันลมในแนวนอนค่ะ ซึ่งเป็นกังหันที่มี แกนของ แกนของกังหันนะคะ ขนานกับการเคลื่อนที่ของลมค่ะ ซึ่งมันจะ มีใบพัดเนี่ยจะตั้งฉากรับลมรับแรงลมค่ะ แบบที่สองนะคะคือกังหันลมแนวตั้งค่ะ เป็นกังหันลมที่มีแกนหมุนแล้วก็ใบพัดเนี่ยตั้งฉากกับการเคลื่อนที่ของลมที่ลมเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ในแนวราบนั่นเองค่ะ
ศักยภาพของพลังงานลมค่ะ ประเทศไทยของเรานะคะมีศักยภาพด้านพลังงานลมบ้างแต่ค่อนข้างน้อยค่ะ แม้ว่าพลังงานลมนะคะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างสะอาด แต่พลังงานไฟฟ้าจากกังหันลมเป็นพลังงานไฟฟ้าที่ยังคงพึ่งพาไม่ได้มากนักค่ะ ยกเว้นในพื้นที่ที่มีลมพัดอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี เนื่องจากการที่ความเร็วของกังหันลมนะคะมีความจำเป็นต้องมีไฟฟ้าตอบสนองความต้องการตลอดเวลา คุณค่าของลมสำหรับระบบไฟฟ้าจึงต่ำค่ะ และในหลายๆกรณีจำเป็นต้องมีกำลังผลิตไฟฟ้าสำรองเผื่อไว้ใช้ในยามที่ไม่มีลม ประเทศไทยของเรานะคะตั้งอยู่ในเขตศูนย์สูตร ลมที่เกี่ยวข้องกับภูมิอากาศของไทยก็คือลมประจำปี ลมประจำฤดู และลมประจำเวลาค่ะ
วัตถุประสงค์ ตามที่กระทรวงพลังงานได้มียุทธศาสตร์การพัฒนาพลังงานทดแทน พ ศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยในส่วนของการผลิตไฟฟ้า ได้มีเป้าหมายที่จะให้มีการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนชนิดต่างๆ ในส่วนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตได้ดำเนินการก่อสร้างกังหันลมผลิตไฟฟ้าขนาด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ จำนวน สอง ชุด บริเวณรอบอ่างน้ำพักตอนบนของโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำลำตะคองแบบสูบกลับ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เริ่มจ่ายไฟฟ้าตั้งแต่เดือนพฤษภาคม พ ศ สองพั ห้าร้อยห้าสิบสอง พบว่าโครงการดังกล่าวสามารถที่จะผลิตไฟฟ้าได้เป็นไปตามเป้าหมาย เพราะพื้นที่ทิศเหนือของที่ตั้งกังหันลม ปัจจุบันเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพทางลมสูง จึงขอเสนอโครงการกังหันลมผลิตไฟฟ้าลำตะคองระยะที่สอง ในส่วนต่อมาสถานที่ตั้งโครงการ จากการศึกษาศักยภาพพลังงานลม พบว่าบริเวณที่มีความเหมาะสมคือบริเวณสันเขาบ้านเขายายเที่ยงเหนือ อำเภอสีคิ้ว จังหวัด อ่ะนะคะ เรามาดูในส่วนของสถิติความเร็วลมที่ระดับความสูง สี่สิบห้า เมตรของกฟผ.ค่ะ เป็นการตรวจวัด ศักยภาพพลังงานลมสำหรับผลิตไฟฟ้าทั่วประเทศตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พบว่าบริเวณอ่างพักน้ำตอนบน โรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนานะคะ มีศักยภาพพลังงานลมดีที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย มีลมพัดถึงสองช่วงฤดูด้วยกัน ก็คือช่วงฤดูมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ และลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วลมที่วัดได้เฉลี่ยทั้งปีอยู่ที่ ห้าถึงหก เมตรต่อวินาที ซึ่งสามารถนำมาผลิตไฟฟ้าได้นั่นเองค่ะ
ขนาดการผลิตและและลักษณะทางเทคนิคของกังหันลมของเรานะครับ ซึ่งขนาดการผลิตนะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เมกะวัตต์นะครับ ซึ่งกังหันลมของการกังหันลมผลิตไฟฟ้าของเราเนี่ยจะ ใช้สำหรับความเร็วลมต่ำนะครับ เรามาดูกังองค์ประกอบของกังหันลมของเรานะครับ จะประกอบไปด้วย หนึ่งนะครับก็จะเป็น ในส่วนของกังหันลมผลิตไฟฟ้านะครับจำนวน สิบสอง ต้น ต้นละ สอง เมกะวัตต์นะครับสองเนี่ยนะครับความสูงของกังหันลมผลิตไฟฟ้าของเราเนี่ยจะสูงอยู่ที่ หกสิบสี่ เมตรครับ แล้วก็จะมีเส้นผ่านศูนย์กลางของใบพัดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก เมตรนะครับ แล้วระบบที่เราใช้ในการใช้ของกังหันลมเนี่ยเราจะใช้ระบบ Wind Hydrogen Hybrid หลักการทำงานของกังหันลมผลิตไฟฟ้าของเรานะครับ เมื่อลมพัดกังกังหันลมของเราทำให้ใบพัดกังหันลมของเราหมุนนะครับทำให้เกิดพลังงานจลน์ออกมา ซึ่งจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปเป็นพลังงานไฟฟ้านั่นเอง โดยที่เครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่เชื่อมอยู่กับแกนของใบพัดหมุนนะครับ จะจ่ายกระแสไฟฟ้าผ่านระบบควบคุมไฟฟ้าครับ แล้วก็จ่ายกระแสไฟฟ้าสู่ระระบบต่อไป โดยที่ปริมาณไฟฟ้าที่ผลิตเนี่ยจะขึ้นอยู่กับความเร็วลมและความยาวของใบพัดนั่นเองครับ เรามาทำความรู้จักกับระบบ Wind Hydrogen Hybrid หรือว่าระบบพัฒนาเสถียรภาพการผลิตไฟฟ้าของกังหันลมนะครับ ระบบ Wind Hydrogen Hybrid เนี่ยจะใช้พลังงานจะใช้พลังงานไฟฟ้าที่ได้จากกังหันลมนะครับ มาแยกก๊าซไฮโดรเจน โดยผ่านกระบวนการอิเล็กโทรไลซิสนะครับ จากนั้นก็ จะนำแก๊สไฮโดรเจนเนี่ยเก็บไว้ในถังความดันนะครับ แล้วก็จากนั้นสำหรับ วิธีนี้นะครับจะ ผลิตไฟฟ้าได้ถึง สามร้อย กิโลวัตต์นะครับ โดยจะผ่านตัวของเซลล์เชื้อเพลิงนะครับ ซึ่งเซลล์เชื้อเพลิงเนี่ยจะมีความสามารถก็คือสามารถ bunching ได้นะครับ การ bunching นะครับคือการเก็บไฟฟ้าที่ผลิตในช่วงที่มีการใช้ไฟฟ้าน้อยนะครับ เช่นในช่วงกลางคืนนะครับ ก็จะมีการผลิตไฟฟ้าเพื่อใช้ในตอนในกลางวันนั่นเองครับเรามาดูหลักการทำงานของเซลล์เชื้อเพลิงนะครับ โดยการเซลล์เชื้อเพลิงเนี่ยจะมีหลักการทำงานนะครับ เพื่อแยกน้ำเพื่อผลิตไฮโดรเจนผ่านกระบวนการอิเล็กโทรไลซิสนะครับ โดยที่เราจะให้แรงดันแรงดันที่ขั้วแอโนดแล้วก็ขั้วแคโทดที่อยู่ในน้ำครับ จากนั้นนะครับเราจะใช้แรงดันที่ต่ำนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ถึง สองจุดสอง โวลต์นะครับ เพื่อให้น้ำเนี่ยแยกออกนะครับให้เป็นออกซิเจนกับไฮโดรเจนที่ขั้ว แอโนดครับ แล้วก็จากนั้นนะครับไอตัวของ membrane ที่อยู่ในนั้นก็จะแยกตัวของไฮโดรเจนออกจาก ออกซิเจนนะครับ แล้วก็ไปที่ขั้วของแคโทดเพื่อรวมอิเล็กตรอนกลายเป็นก๊าซไฮโดรเจนนั่นเองครับ ครับนี่เป็นภาพรวมของโรงไฟฟ้ากังหันลมลำตะคองนะครับ โดยที่กังหันลมของเราเนี่ยจะ รับลมแล้วก็จากนั้นผลิตไฟฟ้าส่งไปยังของสถานีนะครับ แล้วก็สถานีเนี่ยจะส่งให้เข้าสู่ระบบของ Wind Hydrogen Hybrid แล้วก็จากนั้นนะครับก็ จะเข้าสู่กระบวนการอิเล็กโทรไลซิสผ่านเครื่องของอิเล็กโทรไลเซอร์นะครับ แล้วก็จากนั้นเปลี่ยนจาก แยกออก ไฮแยกไฮโดรเจนออกจากน้ำแล้วก็ส่งไปยังเครื่องเก็บ ไฮโดรเจนนะครับ แล้วก็ถังเก็บไฮโดรเจน แล้วก็จากนั้นจะส่งไปยังตัวของเซลล์เชื้อเพลิง แล้วก็เซลล์เชื้อเพลิงเนี่ยก็จะส่งไปยังอินเวอร์เตอร์ ดี ซี เพื่อเปลี่ยนจาก เพื่อเปลี่ยน เป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ แล้วก็ส่งไปยังของตัว ศูนย์การเรียนรู้ลำตะคอง แล้วก็จะส่งไปยังสถานีอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ ระบบเนี่ยก็จะส่งไปยังกฟผ.นั่นเองค่ะ งบประมาณที่ใช้ในโครงการทั้งหมดนะครับ โดยที่กังหันลมผลิตไฟฟ้าจำนวน สิบสอง ต้นเนี่ยอยู่ในงบประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เจ็ด ล้านบาทนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ จะเป็นระบบพัฒนาเสถียรภาพการผลิตในการผลิตไฟฟ้ากังหันลมนะครับ หรือว่า Wind Hydrogen Hybrid นะครับ ก็จะวางที่วงงบประมาณอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสี่ ล้านบาทครับ
ระบบส่งไฟฟ้ากังหันลมผลิตไฟฟ้าลำตะคองนะคะ โครงการกังหันลมผลิตไฟฟ้าลำตะคองระยะที่สอง มีความสะดวกในการเชื่อมโยงระบบส่งไฟฟ้าค่ะ เนื่องจากมีแนวสายส่ง หนึ่งร้อยสิบห้า เค วี พาดผ่านโดยกฟผ.จะตัดสายส่ง หนึ่งร้อยสิบห้า เค วี ปากช่อง สีคิ้วจำนวน หนึ่ง วงจรค่ะ ลงที่สถานีไฟฟ้าแรงสูง หนึ่งร้อยสิบห้า เค วี แห่งใหม่ ด้วยเสาไฟฟ้าวงจรคู่ระยะทางประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร และติดตั้งหม้อแปลง หนึ่งร้อยสิบห้า ต่อ ยี่สิบสอง เค วี ขนาด ยี่สิบห้า เอ็ม วี เอ ค่ะ จำนวน หนึ่ง ชุด พร้อมก่อสร้าง Collector System Station ค่ะ แล้วก็เชื่อมโยงกับกังหันลมแต่ละต้นด้วยสายส่ง ยี่สิบสอง เค วี แบบฝังใต้ดินค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ ก็คือโครงการกังหันลมผลิตไฟฟ้าลำตะคองระยะที่สองนะคะ ผลิตไฟฟ้าได้ปีละประมาณ สามสิบเจ็ดจุดแปด ล้านหน่วยต่อปี สามารถผลิตไฟฟ้าได้ปีละประมาณ สามสิบเจ็ดจุดแปด ล้านหน่วยค่ะ แล้วก็ไฟฟ้าที่ผลิตได้นะคะ ก็จะสามารถทดแทนการผลิตไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงธรรมชาติ เชื้อเพลิงฟอสซิล เช่น น้ำมันเชื้อเพลิงประมาณ เก้าจุดหนึ่ง ล้านลิตรต่อปีค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คือลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาคการผลิตไฟฟ้าได้ประมาณ สองหมื่นสองพัน ตันต่อปีทีเดียวค่ะ
ข้อมูลรายงานมาตรการติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโรงงานลำตะคอง ฉบับที่ แปด ระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ทางด้านมลสารทางอากาศนะคะ การทำงานของกังหันลมเนี่ยมีเพียงการหมุนของใบพัดอย่างเดียวนะคะ โดยใช้พลังงานลมไม่มีการเผาไหม้ของเชื้อเพลิง ดังนั้นการดำเนินการจึงไม่เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและทางด้านอากาศค่ะ ส่วนในการชะล้างดินนะคะ ปัจจุบันนะคะอยู่ในระหว่างการดำเนินการประเมินการชะล้างพังทลายของหน้าดินนะคะ แล้วก็มีการปลูกป่าการปลูกหญ้าแฝก แล้วก็การหญ้าคาเป็นพืชคลุมดิน เพื่อฟื้นฟูสภาพป่าในพื้นที่ลุ่มน้ำนะคะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของโครงการนะคะ เพื่อจะให้กลับสู่สภาพเดิมค่ะ ซึ่งจะช่วยป้องกันการชะล้างพังทลายดินในพื้นที่ค่ะ ในส่วนของคุณภาพน้ำผิวดินนะคะ การทำงานของกังหันลมนะคะ มีเพียงการหมุนของใบพัดเช่นเดียวกันค่ะ โดยการใช้พลังงานลมไม่มีโครงสร้างใดๆที่เกี่ยวกับน้ำนะคะ ดังนั้นในระยะดำเนินการนะคะ จึงไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้านคุณภาพน้ำค่ะ ในส่วนของผลกระทบระดับเสียงนะคะ มีการวัดระดับเสียงในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ โดยที่ตามมาตรฐานนะคะ ค่าระดับเฉลี่ยเสียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ จะมีค่าอยู่ไม่เกินที่ เจ็ดสิบ เดซิเบลนะคะ ซึ่งโรงไฟฟ้าลำตะคองนะคะ มีการวัดระดับเสียงนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสามจุดศูนย์ ถึง หกสิบจุดหก เดซิเบล เอ ค่ะ ในส่วนของค่าระดับเสียงสูงสุดหรือ แอล แม็กซ์ นะคะ ตามมาตรฐานแล้วนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า เดซิเบล เอ ค่ะ โรงไฟฟ้าลำตะคองนะคะ มีค่าระดับเสียงสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดแปด ถึง แปดสิบเก้าจุดหก เดซิเบล เอ ค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ โรงไฟฟ้าลำตะคองนะคะ จะมีค่าระดับเสียงอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะคะ ตามคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติฉบับที่ สิบห้า กำหนดไว้ค่ะ ซึ่งจะสรุปได้ว่านะคะ ประชากรไม่มีภาวะเสี่ยงหรือผิดปกติด้านสมรรถนะการได้ยินค่ะ ทัศนคติและความคิดเห็นของชาวบ้านที่มีต่อโรงไฟฟ้าลำตะคองนะคะ จากกราฟนะคะ มีร้อยละ เจ็ดสิบห้า ตอบว่ามีประโยชน์ค่ะ มีเพียงร้อยละ หก ที่ตอบว่าไม่มีประโยชน์นะคะ เพราะว่าชุมชนเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ทั้งนี้นะคะ ผู้สัมภาษณ์ ที่ระบุว่ามีประโยชน์นะคะ ระบุว่าการไฟฟ้าผลิตแห่งประเทศไทยนะคะ มีประโยชน์ในภาพรวมในด้านพัฒนาท้องถิ่นให้เจริญขึ้น เสริมความมั่นคงของระบบไฟฟ้า และทำให้เกิดการจ้างงานในท้องถิ่นค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดูในส่วนของข้อดีนะคะ ข้อดีของโรงไฟฟ้าลำตะคองนะคะ เป็นระบบไฮโดรเจนไฮบริดนะคะ สามารถจ่ายไฟฟ้าได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เป็นพลังงาน ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ไม่ใช้สารเคมีหรือปล่อยมลพิษทางอากาศ หรือน้ำค่ะ อุปกรณ์บางส่วนนะคะ จะไม่ก่อให้เกิดขยะค่ะ ส่วนเรื่องข้อเสียนะคะ ราคาไฟฟ้ามีต้นทุนที่สูงกว่าการผลิตไฟฟ้าพื้นฐานค่ะ ใช้พื้นที่เยอะในการวางกังหันลมค่ะ